สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่า สวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ ตลอดปี 68 นี้นะคะ มาพบกันในคลิปนี้นะคะ เราก็มานำเสนอรถกระบะมือสอง สภาพสวยๆ ราคาที่จับต้องได้ให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยเหมือนทุกๆวันค่ะ วันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Revo 2.4 เกียร์ออโต้ ปี 2020 ค่ะ สวยดูดีพร้อมขับเครื่อง 2.4 นะคะ Toyota Revo เป็นรถตัวเตี้ย แคปเปิดได้ รถมือเดียวป้ายแดงค่ะ มีประกันประเภทหนึ่งด้วยนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี ภาษีพรบปี 68 ผู้ขายรับประกันการโอนให้ค่ะ คันนี้นะคะมาด้วยราคาตัดเงินสด 299,000 บาทค่ะ สภาพเบื้องต้นตามในรูปเลยนะคะ ร่อนกระบะสวยไม่มีผุรถปี 2020 แคปเปิดได้ ภายในสวยเดิม กระจกเป็นไฟฟ้า เกียร์ออโต้ ขับง่าย ขับสบาย คล่องตัว เลขไมล์ 369,000 กิโลเมตรนะคะ สนใจติดต่อนัดดูรถได้ที่สุขาภิบาล 5 สายไหมกรุงเทพค่ะ โทรคุยอัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่าย แอดมินขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ